ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ครั้งที่แล้วจอนดี้ได้เข้ามาเล่นเกมลุ้นตายและไม่สามารถผ่านไปได้เพราะแม่งกระจอกเกินไปแต่ครั้งนี้ฮะจอนดี้ได้กลับมาเล่นเกม Squid Game อีกครั้งหนึ่งเพื่อหาเงินใช้หนี้ยาคูที่เคยขโมยป้าข้างบ้านไป ครั้งนี้แหละเขาจะได้เล่น Squid Game ทั้งหมด ห้า เกมด้วยกันประกอบด้วยเกม A E I O U เกมแกะน้ำตาลในรูปแบบ obby เกมลูกแก้วทายคู่ขี้เกมกระจกและปิดท้ายด้วยเกมปลาหมึก จอนดี้จะเป็นผู้ชนะและก็เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงได้หรือไม่กับ map Hexa Game ไปดูกัน
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone's
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นกันสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านละกันนะครับ ก็อยู่กับจอนดี้สุดหล่อมาตายควายตะลึงราชาสุดเกเรนะจ๊ะ วันนี้ก็เอาจอนดี้มาเล่นเกมสุดพิสดารนี่อีกแล้วครับผมนะเออครั้งที่แล้วนี่แบบ <laughs> ตายเรียบเลย และตายยังโง่ซึ่ง map นี้นะครับก็คนละ map กันที่ผมเล่นครั้งที่แล้วนะ แต่ map นี้นะครับจะมีเอ่อหกเกมเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่เกมแบบ A I O U อีกแล้วนะ ซึ่งกูต้องชนะสักรอบแล้วว่าในคลิปนี้นะอืมไปจัดเลยละกันนั่นลุย let's go ตอนนี้มีเสื้อใส่แล้วว่ะเฮ้ยไม่เหมือนครั้งที่แล้วเลยโอ้ยแต่เสื้อนี่เหมือนแบบกูทำโรงงานปลากระป๋องมากเลย <laughs> จอที่มึงทำโรงงานปลากระป๋องหรือเปล่าวะเนี่ยเออเสื้อมึงใช่เลยว่ะไม่เหมือนเสื้อที่เราไปแข่งวันนั้นเลยนะเออจะต้องรอก่อนนะครับ ครั้งนี้เรามากันห้าสิบกว่าคน เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า สรุปแล้วเรามากันกี่คนนะ ทุกคนก็อย่าไปขโมยยาคูที่ร้านป้าข้างบ้านนะทุกคนนะ ไม่งั้นมึงจะต้องมาเล่นเกมพิสดารอย่างนี้ เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เขานะครับไม่เงยไม่น่าเลยจอนดี้สรุปแล้วเรามีผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนนะโอ้โหเอาเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้าแล้วฮะเฮ้ยมึงรีบออกกันไปไหนโอ้โหแต่ละคนบอสนี่ว่ามาได้เวลาแล้ว
สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านยินดีต้อนรับสู่เกมพิสดารนี้นะโอ้โหยืนแถวกันเยอะเลยพวกมึง เราจะมีเกมให้พวกคุณเล่นทั้งหมดหกเกมด้วยกันถ้าคุณชนะทั้งหกเกมแล้วก็มึงก็เอาเงินไปเลยมึงจะเอาไปใช้หนี้หรือจะเอาไปทำหำอะไรก็ได้และเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่า
จัดไปจอห์นดี้พร้อมแล้วแม่เกมนี้ดีจริงๆฮะมี cutscene ด้วยโอ้โหเดี๋ยวหาเพื่อนก่อนดีกว่าโอ้โหไอ้นี่หน้าตาไม่น่าคบหาเลยเริ่มกันที่เกมแรกฮะไม่ต้องเกมที่ไหนไกล A E I O U ไอไอเด็กเวรนี่อีกแล้ว <laughs> โอเคมาดูกันว่ามันจะเล่นยังไงจริงๆเราก็รู้กฎอยู่แล้วแหละโอเค กูไม่อยากตายขอให้โชคดีนะมึงบอกใครเนี่ยบอกกูหรือเปล่าเรามีเวลาสองนาทีนะครับทุกคนโอเคพร้อมแล้ว หยุด โอ้โอ้ตายโอ้ตายแล้วโอ้เริ่มตาย <laughs> ไม่นะรีบเดินเลยรีบเดิน จะอึ้งไม่ได้แดกจานนี่แหละจะอึ้งโง่โง่แต่ละคนตายเอาเฮ้ยไอเสือดาวเมื่อกี้มันตายมันคือไข่แมว อ่ะหยุดก่อนอุ้ยน่ากลัวเหลือเกินนี่ดูมันหันคอมาสิคอมันไม่หลุดเหรอวะ รีบเดินเลย จ้า โอ้ตายอีกแล้วตายอีกลายแล้วโอ้ยโอ้ย รีบไปรีบไป ซัมมีดะ หยุดก่อนเลยกูนี่ไงโอ้ยหัวโลนนิ่งไปแล้วหัวโลนโอ้ยเอาคนผู้หญิงไม่นะ กูโดดเดี่ยวเดียวดายบนท้องเลเลยตอนเนี้ย ไม่หันไปน่ากลัว ไม่ได้แดกหรอกโอเคตายเรียบวะทุกคน ไปเลยไปเลย ตอนนี้มีคนเริ่มผ่านแล้วมีคนเริ่มผ่านแล้วไอ้เจ้า โอเคโอ้โหคุณผู้หญิงคนนี้โอ้โหวิกหลุดเลยเฮ้ยมึงเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าวะเนี่ย กูไม่จะไม่ตายกูจะไม่ยอมตายแน่นอน easy ตายทั้งพวกมึงอ่ะไอ้สามคนเนี่ยนี่เวลามันจะไม่เหลือแล้วนะจ๊ะคุณผู้หญิงจ๋ารีบเดินมาเร็วนี่มี spin ไลน์ลาวโชว์ด้วยมึงจะเท่เกินมาแล้วนะอืมเดี๋ยวก็ตายโอเคน่าจะผ่านกันครบแล้วทุกคน เราตายไปกี่คนวะเนี่ยเฮ้ยเหลือสี่สิบสองคนเลยเออโอ้แล้วนี่เงินรางวัลเป็น สามพันสองร้อย วอนต่อไปก็เป็นเกมที่สองรอเลยโอเควัยรุ่นโรงงานปลากระป๋องรอเล่นเกม <laughs> และนี่คือ top คน donate โอ้ว้าว ไอตัวฝักยาวเนี่ยนะมันชื่ออะไรนะแตงกวาเนี่ยนะแม่งเอ้ยเกมที่สองโอ้เกมแกะน้ำตาลแต่เกมนี้จะเอามาเป็น obby แทนเฮ้ยเกมนี้แหละน่ากลัว โอเควิธีการเล่นคือผ่าน obby ให้ได้ก็เท่านั้นเองนะทุกคนนะซึ่งมันยากมากๆเลยสำหรับจอห์นดี้แล้วมันน่ากลัวเพราะว่าจอห์นดี้นั้นกลัวที่แคบเพราะว่าของจอห์นดี้ใหญ่เหลือเกินเราจะรีบดีไหมอ่ะจริงๆมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะทุกคนนะเราต้องรีบแล้วแหละจังหวะนี้ไปเลยดีกว่ามีเวลาแค่สองนาทีเองแต่ที่มันก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> ไม่ใหญ่แล้วชิบหายมันโคตรเล็กเลยไอ้บ้าแล้วเป็นรูปดาวด้วยมึงจะบ้าเลยชายแล้วกูจะไปยังไงไม่ต้องรีบเดินโอ้แล้วดูตายเรียบเลยอ่ะเจ้าจอดี้จะไปยังไง โอเคนิ่งๆไว้จอดี้นิ่งๆไว้อย่าอย่าหล่นอย่านะจอดี้นะไปเลย อย่า ไปไปนิ่งๆไว้นิ่งไว้ทุกคนเอาใจช่วยจอดี้ด้วยเฮ้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยมันจะตกโอ้ไอ้ที่หนึ่งตกไปแล้ว อย่า อย่าอย่าอย่า นิ่งไว้เละแม่งเอ้ยไม่เจอรูปอะไรมาเจอรูปดาวมึงจะบ้าเลย รูปดาวเนี่ยนะโอ้โคตรยากเลย โอ้แล้วหัวมุมโอ้ไปไปไปจอนดี้อย่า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 เอียงอย่าเอียงเอ้ยกูเล่นกูเล่นเกมแบบนี้มาเยอะ obby นะทำอะไรจอนดี้ไม่ได้หรอก บอกเลยอ่ะ ไปไปไปทุกคน อย่าอย่าตกโอ้โหนี่คือปราบเซียนมากนะทุกคนนะด่านเนี้ยกูบอกเลยปราบเซียน เดินไปดิเดินไปดิหนุ่มเดินไปกูไม่รู้มุม ฮะจอดี้จะตก จอดี้จะตกไม่ ไม่นะจอดี้ไม่นะ ไปแล้ว <laughs> easy ว้าว ผ่านแล้วเว้ย ไม่มีใครสู้จอดี้เด็กโรงงานปลากระป๋องได้แล้วเว้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ เราผ่านกันแค่นี้เองเหรอเฮ้ย เรามีกันห้าคน เมื่อกี้มีกันสี่สิบกว่าคน Congratulation นะพวกคุณเป็นคนที่ผ่านงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย จากเจ็ดสิบกว่าคนเหลือกันอยู่ห้าคนไอ้บ้ากูจะบ้าตายถ้าเกมกระจกแล้วโอ้ยเกมถ่ายลูกแก้วทุกคนกูปวดหัวเกมนี้มากเลยเกมนี้นะครับผมอธิบายให้มันอยู่ที่ดวงนะครับก็คือทางตัวเกมเนี่ยจะทอยนะครับเลขหนึ่งถึงเลขห้านะครับซึ่งให้เราทายว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นั่นเองนะฮะถ้าเราทายว่าคู่ถ้าลูกแก้วออกมาเป็นเลขสองเราก็จะได้แต้มแค่นั้นเองนะฮะเออเราต้องสะสมแต้มไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าเราแต้มหมดเราก็โดนยิงหัวตายนั่นเองจอห์นนี่โรงงานปลากระป๋องจะไม่โดนใครยิงหัวตายอย่างแน่นอนเขาต้องผ่านให้ได้โอมาแล้วฮะตอนนี้เราเริ่มอยู่ที่สิบแต้มส่วนมากจะเปิดด้วยคู่ก่อนวะอืมมาคู่ฮะผมทายคู่โอ้โหมาขี้เลยโอ้โหโดนลบแต้มเลยกูกูจะโดนยิงหัวก่อนเพื่อนเลยไหมเนี่ยโอ้ลบสามมาทุกคน ดวงไม่ดีเลยมาถึงโดนลบแต้ม ครั้งต่อไปเราต้องชนะขี้ไปแล้วรอบนี้มันก็ต้องขี้อีกดีว่าเออ แล้วผลที่ออกมาก็คืออ่าคู่ไอ้ชิบหายโอ้โหกูทายตรงข้ามหมดเลยน่าจอดี้ถ้ามึงไปเล่นบักขลาแล้วก็นะมึงตายโหงไปตั้งนานแล้วมึงโดนแดกตังโอ้เหลือห้าแต้มแล้วกูไม่ไม่ไม่เราจะมองแบบเฉียบคม ผมว่ามันต้องคู่อีกแน่นอนอื กูจะตายแล้วเนี่ยคู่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  ขี้ ใกล้แล้วฮะ <laughs> กูใกล้ตายแล้วทุกคนโอเคไม่เป็นไรมันลบแค่หนึ่ง ดีมันยังไม่ลบหมดกูว่ากูน่าจะต้องบอกลาเพื่อนๆแถวนี้แล้วแหละรอบนี้ผมทายคู่ถ้ามันไม่ออกคู่ กูจะไปอยู่วัด <laughs> โอเคมาดูกัน ขี้ทุกคนโอ้ยตาย ตายเลยกู ลาก่อนซื้อยาคูน้าป้าข้างบ้านเอ้าบ๊ายบาย <laughs> กูตาย อ่าชัดเลย <laughs> ลูก
อะไร
ลูกแก้วเหรอ
แก้ว ด่านลูกแก้ว
ชิบหาย
อธิบายให้ง่ายๆว่า ตัวเกมจะสุ่มเลขหนึ่งถึงห้าให้เราทายว่าเป็นคู่หรือเป็นขี้แค่นั้นแหละ
อุ้ย
เหี้ย
ถ้าแต้มเราหมดเราจะโดนยิงหัว อย่าเชื่อกู <laughs> อย่ามาเชื่อผม ไม่มีทาง
ซ้ายขวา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 
ขี้
ซ้ายไปแล้วกัน
ขวาไล่ซ้ายดีขวาดีวะ
ซ้ายเว้ยซ้ายเว้ยทีมซ้ายทีมซ้ายอ้าวจบ
ซ้ายไปเลย
เอาละ ผิดแล้วกู
อ้าว
สวย
เฮ้ยจอนดี้ไม่ต้องตอบกับจอนดี้เลย
บอกแล้วอย่าตามบอกแล้ว บอกแล้วอย่าตาม โอ้เหลือแปดแล้วโอ้ไม่นะกูจะตายตอนนี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีทาง
เฮ้ยนั่นซ้ายวะ
เฮ้ยกูเชื่อมั่นในมึงอยู่แล้วกูไปซ้ายไง
ไม่หรอกไปขวาดีกว่า
อ่าจอนดี้ไปกับพระบู
ดูดูและจำเล่นอะ
ไม่ดู
นี่ไงดูแล้วตับ
ดูและจำและนำไปใช้หัวจะหลุดแล้วจ้า
จอนดี้แตกจอนดี้แตก
คิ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 เอาอีกแล้ว
ไปไปไปซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆ
เชื่อมั่นในซ้ายเชื่อมั่นในซ้ายว่ะ
เออซ้ายยาว
จอนดี้ตอบอะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เฮ้ย
พูดไปเดี๋ยวมันไม่มนมงคล
ๆสวย
นี่
นี่ไง
ชนะชนะ เฮ้ยแต้มกลับมาแต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอนดี้ตาม
ชิบหายละ
จริงแน่อุ้ยชนะ
ตียังได้อ่ยู่
นี ไง
นั่นไง
อ่าอ่าอ่าซ้ายแล้วกันซ้ายแล้วกัน
ดูดูดูเซียน
นี่คนจริงโอวัลตินต้องละลายขวาไปเลย
ซ้าย นี่ สวนทางสวนทาง
อืม โอ้
นี่ไง
นี่ไงจอนดี้
ไม่น่าเลยว่าแล้ว สัญชาตญาณยุคดิจิทัลใช้ไม่ได้กับยุคยุคยุคนี้เลย ไม่ไม่เป็นไรลดแค่แต้มเดียวเอง
เชื่อมันในซ้ายว่ะ
อ่าคู่คู่คู่อ่าคู่
เฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ไม่
จอนดี้
ไม่ ขวาเอ้ยชนะ
สวย
เฮ้ยอุ้ย
เอาว่ะ กีตาร์ติดแล้วเนี่ย
อุ้ยได้สี่สุดยอดได้สี่ โอ้ยสิบเอ็ดแล้วจ้า
ลดไปสี่แต้มชิบหายแล้ว
ขออีกแต้มแค่นี้มันไม่พอหรอก
อืมจอนดี้ไปไหน
เฮ้ยไม่ได้เล่นแล้ว
ขวาแล้วกัน
โอ้โอ้โอ้ไม่นะ
นี่ไงขวา
เอาว่ะพี่ยี่สิบแต้มพี่ไม่ได้เล่นแล้วว่ะ
โอ้
ตอนแรกสิบห้าแล้วมันไม่จบอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ตายมึงอะตายกูไม่ตายหรอกกูไม่มีวันตาย
คน
มึงอะตายไปซะอืมกูกูจะตายแล้ว
นี่ไงตายอ๋อ
กูจะตายแล้ว ไม่นะ เอาว่าเอาเหี้ยเลยล่ะกูนี่
โดนหลอก
โอ้เหลือเจ็ดไม่นะ
ชิบหายแล้วจอนนี่เหลือเจ็ด อ่าซ้ายซ้ายเหลือห้า
เอา ยูวินครบแล้วชนะ
ชนะเหรอเออจอนดี้รอด
เฮ้ยรอดรอด
อุ้ย
คอนเกตูเลชั่นนะพวกนาย
จริงจริงจริง รอดหมดจริง
ด่านต่อไป
แล้วหมดจริง
ด่านต่อไปฆ่ากันเองแล้วด่านต่อไป
เฮ้ยเพื่อนกู
อะไรนะ
ช่วยด้วย
อ่าไม่รู้นะ
ไม่นะด่านกระจกนั่น เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมาแล้ว
ถ่ายถูกทุกรอบเลยไงโคตรเฟี้ยว
โอ้ โห
อันนี้กระจก
สุดยอด
ครั้ง
เหรอ
ครั้งนี้เหลือซ้ายขวาแล้วกันนะอย่าตกแล้วกันออกไปก็นิ่งขวาทุกคน
ขวาครับทุกคน
มึงก็ไปขวาสิไหนมึงลองดิ
ลอง
ไม่มีใครลองเลย
ไปดิไปดิ
ไม่มีใครโดน
พี่ฟองเปิดดิฟอง
มันเดินได้มันเดินได้ได้เลยใช่ไหม
ไปเลย เอาอุ้ยถูก
เฮ้ยขวา
เอ้ย
ด้วยถูกด้วยอย่าตามกันอย่าอย่าเพิ่งตามเดี๋ยวตกเอาแล้วเอาออกไปแล้วงูไปแล้วหนึ่ง
ไปด้วยไปด้วย อ่านั่นโง่
ระวังนะ
บ๊ายบายทุกคน
เอาเอา
เอา
เอา
ไปดีเวลามันจะหมดนะเอา
ไปตรงนี้แล้วกันเอ้ยนี่ไงผ่านได้
เอ้ย มีคนลองของ
กลัวไม่ไหวแล้วใครก็ได้ไปก่อน
ไปแล้วผู้หญิงคนนั้นค่อยกำลังจะกระโดดไป
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะไปไปพี่ฟองไปพี่ฟองไปก่อนดิ
ข้ามไปยังไง <laughs> กูไม่ถึงว่ะ
เอ้า
ข้ามไปได้เอ้านั่น
เฮ้ย
นี่
โง่
มีคนลองของ
เฮ้ยไปด้วยไป
นี่แหละ
อ่าเรามีซ้ายเรามีซ้าย
ด้วย ใช่อะไร
ไป
ซ้าย นี่ไง
โอ้
เฮ้ยเอานั่นล่วง
ลาก่อนเลยวัยรุ่นซื้อแกง <laughs> ไฟตะละ
ขวายาวจัง
ขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆไป
อุ้ยรถบุบเลย
เราเราเราต้องให้คนอื่นไปเล่นจิตวิทยาไว้
อ่ะซ้ายซ้าย นี่ไงเอ้ยจะพี่
<laughs> และแผนการของผมก็สำเร็จแล้ว
ทุกคน
<laughs> ไปยาวเลยน้องๆ Go to the world
จอนดี้ จอนดี้หลอกใช้
<laughs> ฉันน่ะฉันเป็น impostor ไปดิเร็วเลยสี่แผ่นแล้วเนี่ยแล้วก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของแท้
เพื่อนรักหับเลี้ยงหัว เออ
พวกมึงก็ไปสิเอออุ้ยถูกด้วยอุ้ยมึงฉลาดมากเลยหนุ่ม
เอ้ยพี่มาถูกว่ะ
ไปเอาไปดิไปไปดิไปไป
เออพี่ปิงปองจอนนี่หลอกน้อง
ไปเลย สิบสิบ อุ้ยถูกอุ้ย
อ้าวฟ้องฟ้องรถเป็นไร
สวย เฮ้ยฟานอุ้ย
รถบุบนิดหน่อยนะ
จอนดี้ดูดิจอนดี้มันใช้บารมีคนอื่น
เก้าคนสุดท้ายกับด่านปลาหมึกสุดโหดเก้าคนกับเงิน หกพันเจ็ดร้อย ล้านวอนจะเป็นของใครกันจะเป็นของวัยรุ่นโรงงานปลากระป๋องจอร์ดี้หรือไม่นั้นมาดูกัน
จอนดี้วัยรุ่นหักเหลี่ยมโหด
เอาแล้ว โอ้โห
อุ้ย
กติกาง่ายๆคือผลักใครออกคนนั้นตาย อยู่ในวงให้ได้นานที่สุด
อันนี้ไม่เชียร์จอนดี้นะไม่เชียร์ไม่เชียร์
หน้าอย่างกูนี่หน้าโดนตบคนแรกเลย อะไรวะนี่เดี๋ยวกูจะอะไรวะกับมึงนี่แหละไอ้หนุ่ม
หัว
พร้อมแล้วผมพร้อมที่จะจับเงินล้านของจริงเฮ้ยเอาแล้วไปไปไปแล้วโอ้ตายสองตายสอง ไปไปไปอย่าอย่าไอ้กูเอา กูไปยิงกูไปยิง ไปดิพวกมึงอะออกไปเลย กระโดดอะไรกระโดดทำไมตายนึกก็นึกอ้าว We are the champion มาเฟลน นี่แหละครับทีนี้ผมก็มี
เออ
โอ้โห
เงินไปใช้หนี้ให้กับคุณยายที่ผมขโมยยาคูไปวันนั้นเลย
เออ
เย้
ไม่มีส่วนแบ่งอ่ะจอนดี้
เออเอออะไรนะเอาไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
เอ้ยดี
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยทีนี้ก็ไม่ต้องไปทำโรงงานปลากระป๋องอีกแล้วมีเงินแล้ววิชนะเฉยเลย เก่งจริงเลยนี่แหละครับมีเพื่อนก็ดีอย่างนี้นะทุกคนนะ
ทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป